ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 3 ต้นไม้ยืนต้นนะครับปลูกบังแดดข้างบ้านนะครับได้มีคนนะครับถาม inbox มานะครับว่าอยากจะปลูกต้นไม้นะครับที่นะครับใช้สำหรับบังแสงแดดที่ส่องเข้าทาง ข้างบ้านนะครับซึ่ง 3 ชนิดนี้ที่ผมจะมาพูดและมาบอกในวันนี้นะครับเป็นไม้ยืนต้นที่มีทรงพุ่มนะครับไม่แผ่ออกด้านข้างเยอะมีต้นอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับครับต้นที่1นะครับผมคือต้นบุหงาสาลีนะครับเป็นไม้ยืนต้นที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกนะครับรากไม่ทำลายโครงสร้างบ้านนะครับสามารถที่จะปลูกชิดกับตัวบ้านได้นะครับเขาจะเป็นต้นไม้ที่ผลัดใบแต่ว่าทรงพุ่มของเขานะครับบังแสงแดดได้ดีนะครับดอกมีกลิ่นหอมนะครับผมรากไม่ใหญ่เลยนะครับต้นนี้นะครับระยะห่างจากตัวอาคารบ้านประมาณ 1-2 เมตร หรือ 2-3 เมตรก็ได้นะครับผมต้นที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาต้นที่2นะครับสำหรับคนนะครับที่อยากได้ต้นไม้ที่จะปลูกบังแสงแดดข้างบ้านนะครับต้นหนึ่งก็คือต้นบุญนาคนะครับต้นบุญนาคนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่มีทรงพุ่มสูงขึ้นไปทางด้านบนนะครับใบนะครับทรงพุ่มแน่นทึบนะครับใบมีใบขนาดเล็กเรียวยาวนะครับบังแสงแดดที่จะส่องมาด้านข้างได้ดีเนื่องจากทรงพุ่มของเขานะครับไม่กินออกไปพื้นที่ด้านข้างเยอะนะครับทำให้นะครับสูงขึ้นไปทางด้านบนและสำหรับคนที่มีพื้นที่ข้างบ้านที่ไม่กว้างมากนะครับและอยากจะบังแดดที่จะส่องเข้าทางด้านข้างบ้านหรือหลังบ้านของตัวเองนะครับท่านสามารถนะครับที่จะปลูกต้นบุญนาคได้เลยนะครับบุญนาคนะครับเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับผมและรากของเขาก็เป็นรากที่ไม่ใหญ่มากไม่ทำลายโครงสร้างของตัวบ้านนะครับต่อมานะครับ ต้นที่3นะครับ คือต้นจำปีนะครับต้นจำปีนะครับเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกระบอกสูงขึ้นไปทางด้านบนนะครับเราสามารถที่จะปลูกห่างจากตัวบ้าน 2-3 เมตรนะครับเพื่อบังแสงแดดที่จะส่องเข้าทางด้านข้างของตัวบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน1ชั้นหรือ2ชั้นนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับต้นจำปีนะครับต้นจำปีเป็นไม้ยืนต้นที่รากไม่ใหญ่มากและดอกมีกลิ่นหอมนะครับดอกสีขาวนะครับใบของเขาจะสีเขียวเข้มนะครับผมสำหรับต้นจำปีนะทรงพุ่มนะครับแน่นบังแสงแดดได้ดีนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าหากท่านรดน้ำไม่ถึงหรือดินแห้งเกินไปนะครับอาจจะทำให้ต้นจำปีนะครับใบร่วงนะครับผลัดใบนะครับแต่สำหรับคนที่รดน้ำเป็นประจำดินอุ้มน้ำไว้ดีนะครับ น้ำไม่ขาดน้ำมากนะครับต้นจำปีก็จะไม่ผลัดใบนะครับผมเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่เหมาะสำหรับที่จะปลูกบังแสงแดดที่ส่องมาทางด้านข้างนะครับผมวันนี้นะครับก็เลยมาแนะนำต้นไม้3ชนิดนะครับสำหรับบังแสงแดดด้านข้างของตัวบ้านของท่านนะครับที่รากไม่ใหญ่มากและมีดอกกลิ่นหอมนะครับผม